สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาเจอกันในเกมรีวิวอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอเกาะกระแสเกมออนไลน์กันเสียหน่อยนะครับ ซึ่งนาทีนี้ก็คงหนีไม่พ้น Ragnarok Origin นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของอีกครั้งของอีกครั้งของอีกครั้งนะครับแล้วก็หลายๆ ครั้งนะฮะสำหรับเกมตระกูล Ragnarok นะครับเวอร์ชันนี้จะเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอะไรอย่างไรบ้าง วันนี้พวกเรา Online Station นะครับจะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันครับ สำหรับ Ragnarok Origin นั้นนะครับ ถ้าหากจะว่ากันตามตรงแล้วนะครับ เกมเกมนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเกมที่ใหม่อะไรนะฮะ หรือในอีกแง่นะครับ จะเรียกว่ามันคือเกมเก่าที่ถูกปรับปรุงเป็นเวอร์ชั่นใหม่เสียมากกว่า ใช่ครับ Ragnarok Origin แล้วจริงๆ มันก็คือตัวเกมภาค Love at First Sight ที่ถูกปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างให้ดีขึ้นนั่นเอง เนื้อเรื่องนะครับของ Ragnarok Origin นั้นจริงๆ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ คือก็ยังโฟกัสอยู่ในอาณาจักรลูนมิกาดที่มีภัยอันตรายเยอะแยะมากมาย และรอผู้กล้าอย่างเราๆนะครับที่มีชะตากรรมเนี่ยต้องมากอบกู้ความสงบสุขให้กับอาณาจักรอะไรแบบนี้ โดยมีเทพสงครามวาไคลี่นะครับคอยนำทางให้ และระหว่างนั้นผู้เล่นอย่างเราๆก็ซึมซับเนื้อเรื่องผ่าน quest ต่างๆ แต่ในเรื่องของตัวเกมภาคนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่ามันจะมีความดราม่าความ dark ปนอยู่ด้วย บางจุดนี่โหหักมุมราวกับซีรีส์เกาหลีเลยนะครับมีหลอกทรยศหักหลังอะไรนะฮะถึงขั้นตัวละครเนี่ยตายกันเลยนะครับโดยที่ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยเป็นเหยื่อที่ถูกหลอกก็มีนะครับถ้าหากใครอยากจะลองอ่านอ่านในเรื่องของเกมนะฮะก็อ่านกันดูได้นะครับแต่ก็เข้าใจได้แหละถ้าหากหลายๆคนจะกดข้ามกันรัวๆนะครับอ้อนอกจากในเรื่อง dark ๆแล้วนะครับผมไอในเรื่องแบบฮาๆตลกๆเนี่ยก็มีแฝงอยู่ด้วยเช่นกันนะครับทั้ง quest หลักรวมไปถึง quest รองเลยทีเดียว โอเคครับ มาขอพูดถึงเรื่องกราฟิกกันก่อนนะครับ อย่างที่ได้บอกไปข้างต้นนะฮะว่าเกมนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่เกมใหม่อะไร ดังนั้นกราฟิกจึงเป็นอะไรที่ไม่ได้ว้าวมากนักครับสำหรับเกมสมัยนี้ ถึงแม้ว่าตัวเกมเนี่ยนะครับจะมีทั้งเวอร์ชันมือถือและ พี ซี ควบคู่กันมาแบบ Genshin Impact อะไรแบบนั้น แต่ว่ากันตามตรงครับกราฟิกในเวอร์ชันมือถือนั้นเนี่ยก็ไม่ได้สวยงามอะไรเท่าไหร่ ยังมี ยู ไอ และเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างรกด้วย ถึงแม้นะครับว่ามันจะมี option ให้ปิดหลายๆ ส่วนออกก็ตามเพื่อลดความรกนี้ลง แต่มันก็ยังรกอยู่ดีนะฮะโดยเฉพาะเวลาสู้กับบอส เอ็ม วี พี ส่วนในเวอร์ชัน พี ซี นั้นนะครับดูด้วยตาเปล่าก็น่าจะดูดีกว่าในมือถืออยู่หน่อยๆนะครับถือว่าทำ client ออกมาได้ไม่แย่นะฮะและสามารถรองรับจอนะครับที่รัน หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ได้ด้วย ถ้าหากจอใครที่มีเฮิร์ตถึงก็ลองดู สรุปโดยรวมแล้วนะครับในเรื่องของกราฟิกนั้นเนี่ยก็อยู่ในขั้นธรรมดาครับไม่ได้หวือหวาหรือว่าว้าวอะไรกับยุคนี้ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางทีมเนี่ยออกแบบตัวละครนะครับผมโดยเฉพาะตัวละครผู้เล่นเนี่ยได้น่ารักดีน่ารักมากเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ไม่ได้ใหม่แล้วก็ตามนะครับจุดนี้ก็ต้องชมจริงๆครับ มาต่อกันที่เรื่องของเสียงครับ ก็คงต้องพูดถึงเรื่องเพลงประกอบในเกมก่อนนะครับ คือถ้าหากใครเนี่ยคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ เพลงดั้งเดิมที่คุ้นหู ก็ต้องบอกนะครับว่า Ragnarok Origin เขาจัดเต็มให้เลยในส่วนนี้นะครับ แถมบางเพลงที่เราเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้ว ก็มีการ rearrange เพลงใหม่ให้ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าหากใครชอบเพลงของเกมในซีรีส์นี้ในเวอร์ชัน Origin ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่แล้วครับส่วนในเรื่องของเสียงประกอบนะครับ พวกเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากเช่นกัน ว่ากันตามตรงครับ มันก็คล้ายๆกับเวอร์ชันดั้งเดิมนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยน่าจะพอเข้าใจนะครับ แต่ถ้าหากคุณไม่เคยเล่นมาก่อน อย่างเกมเมอร์รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็อาจจะมีรำคาญเสียงเอฟเฟกต์ก็ได้นะครับ มันจะวีดปักปักปักพัวพัวพัวอะไรแบบนี้เรายาวเลยสุดท้ายครับกับความพรีเมียมในด้านของการตลาดนะฮะ Ragnarok Origin นะครับ นอกจากตัวเกมจะมีการแปลไทยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยังมีเสียงพากย์ไทยนะครับ โดยนักพากย์มืออาชีพอีกด้วย ซึ่งก็พากย์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เข้ากับตัวละครทุกตัวเลย
เกิดอะไรขึ้น
ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอ่ะทางทีมงาน
มีคนมายุ่งกับโต๊ะตัวนี้งั้นเหรอ
ทำการบ้านมาได้ค่อนข้างดีนะครับ
นั่นใคร กล้าดียังไงถึงได้บุกเข้ามาที่นี่
มาถึงเรื่องสุดท้ายอย่าง gameplay กันบ้างนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะว่าโดยเนื้อแท้แล้วนี่คือเกม MMORPG บนมือถือที่มีเวอร์ชัน พี ซี เพิ่มมาเป็นทางเลือก ดังนั้นถ้าหากใครคาดหวัง gameplay แบบลึกๆ แบบพวก อาร์ พี จี นะครับ ติดกลิ่นแอคชั่นหน่อยๆ บน พี ซี อะไรพวกนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้มีให้ขนาดนั้น เพราะหลักๆแล้วนะครับกว่าจะไปถึงช่วง End Game ได้ก็ใช้เวลาเล่นหลายต่อหลายวันนะครับ และสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือการกด auto วิ่ง quest กด interact ต่างๆ แบบค่อนข้างวน loop นะครับรวมไปถึงการทำ quest รายวันต่างๆที่มันบังคับไม่ทำก็เสียประโยชน์ ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่น่าเบื่อหน่อยถ้าหากเทียบกับเกมแนวอื่นในตลาด หลักๆแล้วนะครับผู้เล่นเนี่ยจะต้องวิ่ง quest และทำภารกิจเพื่อเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆ ประกอบกับด้วยความที่เป็นเกมฟรี เราก็จะเจอกับความรกของ ยู ไอ นะครับและการกดรับของรางวัลนั่นนู่นนี่เต็มไปหมด เรียกได้ว่ากดรับกันจนมือหงิกเลยนะฮะในแต่ละวัน แถม quest ต่างๆนะครับก็ต้องทำแบบบังคับด้วยนะครับไม่เหมือนกับเวอร์ชันคลาสสิกที่ผู้เล่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องสน quest แค่เปลี่ยนนะครับที่เก็บเลเวลไปตามระดับเลเวลของตัวละคร แต่กับ Ragnarok Origin นะครับจะเป็นการบังคับเลย เพราะถ้าหากคุณไม่ทำคุณจะติดครับอัพเลเวลไม่ได้ด้วยทั้งระบบ stamina ที่ตัด อี เอ็กซ์ พี ในการฟาร์ม รวมไปถึงเพดานของแต่ละเลเวลที่โคตรสูงอีกด้วย ภารกิจต่างๆในช่วงเลเวลแรกๆนั้นนะครับจะเป็นการสอนหรือว่า tutorial ที่แฝงไปกับเนื้อเรื่องครับซึ่งส่วนใหญ่ก็สามารถเล่นได้ตัวคนเดียวนะฮะแต่พอช่วงเลเวลหลังๆไปเกมเนี่ยจะบังคับให้ผู้เล่นนั้นนะครับต้องหาปาร์ตี้ออกลุยกับผู้เล่นคนอื่นๆผ่านการตะลุย dungeon ต่างๆนะครับที่ต้องบอกว่าเล่นคนเดียวนั้นเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะผ่านได้ก็จริงแต่มันเสียเวลานะครับรวมไปถึงการฟาร์ม monster นะครับผมแบบปล่อย auto ซึ่งถ้าหากอยากได้ อี เอ็กซ์ พี ไวๆนะครับก็จำเป็นอีกนะฮะที่จะต้องร่วมปาร์ตี้กับผู้เล่นอื่น การยืนฟาร์มคนเดียวมันก็จะช้ากว่าพอสมควรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัวเกมก็มีระบบ matchmaking ให้แบบค่อนข้างละเอียดนะครับ ตามจุดประสงค์ตามสไตล์ของเกมแนวนี้เลยนะครับ อยากได้ตี้ไปลงนั่น อยากได้ตี้ไปลงนี่อะไรอย่างนี้เขามีแยกให้นะครับ ละเอียดดี สุดท้ายนะครับผมจะขอพูดถึงเรื่องของกาชาหน่อยครับ เกมนี้หลักๆแล้วนะครับก็มีกาชาอยู่ สอง อย่างที่สำคัญนะฮะ อย่างแรกคือสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวละครต่างๆ ที่มาช่วยผู้เล่นต่อสู้กับเหล่าศัตรูแบบ auto นะครับ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill หรือความสามารถที่แตกต่างกันออกไป โดยผู้เล่นก็ต้องอ่านแล้วก็กด wish list เอาไว้นะครับว่าสายการเล่นของเรานั้นเนี่ยเข้ากับสัตว์เลี้ยงตัวไหน และสามารถติดตั้งได้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับเพื่อเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ด้วย ส่วนการได้มานั้นครับผู้เล่นก็จะต้องทำการสุ่มเปิดนะครับแล้วก็ตามสไตล์เกมกาชาเลยครับ มีแบ่งระดับความ rare เกลือหน่อยก็ได้เศษนะครับสะสมครบก็ปลดล็อก เปิดได้ซ้ำก็อัพขั้นเพื่อปลดล็อก skill passive ให้แข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นก็จะเป็นธรรมดาฮะที่สายเติมหรือเหล่าวาฬเนี่ยก็จะได้สัตว์เลี้ยงเทพๆมาได้ใช้ไวกว่าชาวบ้านนะครับ ส่วนใครเบี้ยน้อยหอยน้อยก็วัดดวงเปิดเอา ถ้าหากดวงไม่ดีก็ต้องเปิดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะออกมานะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะฮะ อีกกาชาหนึ่งนะฮะก็คือกาชาแฟชั่นครับ ซึ่งตัวเกมนะฮะเขาก็มีแจกตั๋วสุ่มมาเรื่อยๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ตามสไตล์ของเกมเลยคือไอเทมกาชาก็จะมี stat สุดโหดพ่วงมาด้วย ใครดวงดีนะครับกดด้วยตั๋วฟรีก็ดีไปนะฮะ แต่ถ้าใครอยากตึงฮะก็ตามกำลังทรัพย์ของแต่ละคนเลยครับ ซึ่งกาชาแฟชั่นนี้ถ้าหากเปิดได้ซ้ำนะฮะก็สามารถเก็บเข้าตู้เพื่อเรียกมาใช้ในรูปแบบ skin ได้ รวมไปถึงชิ้นที่มันเกินออกมาอีกหลังจากนั้น ก็สามารถย่อยเป็นเหรียญครับเพื่อนำไปซื้อไอเทมอัปเกรดต่างๆ ได้ต่อไปนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว Ragnarok Origin นะครับจริงๆแล้วตัวเกมยังมีรายละเอียดยิบย่อยอีกเยอะแยะ แต่สรุปโดยรวมแล้วนะครับมันก็คือเกมเก็บเลเวลลงดันปาร์ตี้กับผองเพื่อนแหละครับถ้าหากคุณมีปาร์ตี้ประจำเล่นแบบจริงจังกันหน่อย พร้อมเล่นไปด้วยกันเนี่ยตัวเกมก็จะมอบประสบการณ์ที่ค่อนข้างดีให้กับคุณด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ พวกเรา Online Station จึงขอมอบคะแนนให้กับเกมนี้ไปที่ เจ็ด คะแนนนะครับแต่ก็ต้องย้ำกันอีกรอบนะฮะว่าเป็นคะแนนสำหรับคนที่คุ้นชินกับ Ragnarok ดีอยู่แล้ว และมีกลุ่มเนี่ยครับที่เล่นด้วยกันหรือพร้อมที่จะจ่ายเงินไปกับตัวเกมตามสมควรด้วยครับ แต่ถ้าหากใครหัวเดียวกระเทียมลีบ แล้วคิดจะเล่นแบบสายฟรีหมดจด โอ้โห พูดตามตรงครับ เกมนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้ดีมากนักตามการตลาดของตัวเกมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปรีวิวคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา วันนี้หมดเวลาของผมลงแล้ว สวัสดีครับ